แบบนี้จะมีกิจกรรมใหญ่ที่จัดขึ้นทุกจังหวัดนะคะก็คือในเรื่องของงานกาชาดค่ะ
อืม ใช่ครับผม
ซึ่งอย่างที่จังหวัดลำปางค่ะ ทางเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางได้จัดงานรวมน้ำใจให้กาชาดเปิดรับบริจาคทรัพย์หรือสิ่งของสนับสนุนกิจกรรมเพื่อการกุศลค่ะ ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง นายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เป็นประธานในการรับมอบสิ่งของวันรวมน้ำใจให้กาชาดประจำปี 2569 เพื่อเปิดรับบริจาคสิ่งของไปร่วมสนับสนุนในกิจกรรมเพื่อการกุศล อาทิ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้งภัยหนาว ภัยแล้ง กิจกรรมสาธารณภัยอื่นๆ ใช้เป็นของรางวัลสลากกาชาดและกิจกรรมนาทีทอง ในงานฤดูหนาวและของดีนครลำปาง ประจำปี 2569 ค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 21 ธันวาคม 2568 รวม 10 วัน 10 คืน ที่บริเวณมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตลำปาง ซึ่งการจัดงานดังกล่าวค่ะ เหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง ได้จัดกิจกรรมจำหน่ายสลากกาชาดและกิจกรรมนาทีทอง เพื่อหารายได้ในการสนับสนุนการดำเนินงานตามพันธกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางค่ะ
การจัดงานครั้งนี้นะครับก็มีหน่วยงานจากทุกอำเภอและกิ่งกาชาดจากอำเภอต่างๆ 13 อำเภอของจังหวัดลำปาง ตลอดจนหน่วยงานองค์กรภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน บริษัทห้างร้าน ภาคประชาชน ได้ร่วมกันนำเงินและสิ่งของเพื่อใช้เป็นของรางวัลสำหรับรวมถึงอุปกรณ์ไฟฟ้า แล้วก็ของที่หลากหลายชนิดนะครับ มาบริจาคกันเป็นจำนวนมาก ผู้ที่มีความประสงค์จะร่วมบริจาคสิ่งของก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง ติดกับจวนผู้ว่าราชการจังหวัดได้ทุกวันทำการเลยนะครับ